คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องคนกับสร้างทุกท่านนะครับผมมาด่วนๆครับมาด่วนๆสลับตัวเลขของวัดกุดแฮนะครับผมในงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมตัวเลขก็ได้ปรากฏมาแล้วนะครับเด้อนะครับ ห้า สาม สอง สอง แปด สาม ศูนย์ นะครับท่านผู้ชมนะครับผมถ้าท่านใดชอบก็ลงทุนได้เลยนะครับผมนะครับ ห้า สาม สอง สอง แปด สาม ศูนย์ นะครับถ้าชอบก็นำไปลงทุนได้นะครับผมดูแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องคนกับสั่งนำในเด้อพี่น้องครับผม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง